พ่อ พูดเลยค่ะ ทำเสาหลักปัก
อ๋อ ปักต้นมะพร้าวครับ ต้นมะพร้าวปลูกใหม่ พอดีลมมันพัด ก็เลยต้องหาเสามาค้ำ มันจะได้มัด มีต้นมะพร้าวแล้วก็ต้นมะม่วง ม่วงไม่ได้ตอนครับ มันเพาะที่บ้านมันขึ้น เลยเอามาเพาะคงไม่กลายพันธุ์นะครับ ก็เลย เนี่ยจะมัดต้นมะพร้าวไม่ให้มันล้ม
มัดตรงกลางกลางต้นมัน รวบ รวบ
เอาละ ช่วยพยุงมัน
รากจะได้ไม่กระเทือน
เวลาลมพัดมาก็ให้มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ อ้าว ยึดก่อน
พอแล้วยังขนาดนี้
ตรงนี้พอแล้วครับ
ขอบคุณค่ะที่ทำให้ดู